ทายชื่อเกมจากคำแปล
อันแรกนะ อูฐลุกขึ้น
คาเมลอัพ
<laughs> อ่ะ
นี่ นี่มันนี่
ต่อไป อุณหภูมิ
อุณหภูมิ
Heat
ถูกต้องอ่ะ
ไม่ใช่ความร้อนเหรอ
เออกูกูว่า temperature เหรอวะ
ใช่คิดว่าเป็นความร้อน
ก็ความร้อนมันจะง่ายไป
ใช่
คือมันบอกว่า temperature เห็นไหมวะ
ตอนแรกแบบ
คนเร็ว
เออ
เทอร์โมมิเตอร์ไม่มี
อุณหภูมิกูคิด
เทอร์โม
temperature ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรวะเหี้ยคือเกม temperature
อ่ะต่อไปอันนี้ง่าย ตายโดยแสงแดด
อ๋อ
Dead by Daylight
อ๋อ
อ่ะต่อไปตกออกที่พักพิง
ฮะ
ตกออก
ตกออก
ตกออกที่พักพิง
ตกออก
ตกออก
ออกที่พักพิง
ที่พักพิงคืออะไรวะ
Break out drop off drop out
ยากมาก
อันนี้ยาก
Get out เหรอ
ไม่ใช่
เก็ตเอานี่หนังอะนะโอ้โห
ตกออก
ตกออกตกออก
ตกออก
drop ตก drop fall
เอาแล้ว
พอ shelter
ไอ้โอ้ยนึกออกแล้ว ผมแบบ fall ปุ๊บอ่า fall shelter รอเลย
เอากูมาทำไม
fall shelter
ไม่มีอยู่ในหัวเลยนะ
ที่พักพิง shelter
ว่าทำไมวะ
นึกอะไรไม่ออกเลย
โอเค shelter
อ้าวต่อไป พระอาทิตย์ยืนขึ้น
ไหลสิสัน
ทำไมเป็นพระอาทิตย์อ่ะทำไมทำไมไม่เป็นแสงอาทิตย์อ่ะ
เออแต่
อ้าวมาตรงตัวเดี๋ยวมันง่าย ต่อไปฮะ สอดแนมล่วง
สปายฟอร์
เออ
โอ
เออ้
อ่ะต่อป่าสับ
Forest Shuffle
ถูกต้องค่ะ
เกมใหม่
ไอ้เฮีย
เกมอะไร
ซะด้วย
ไม่อยู่ในหัวเลย
ด้วย
เกมใหม่ซะด้วย
เกมอะไรวะ
ยังไม่เคยเล่นซะด้วยสิ
เก็บ พี่โจ๊กพี่โจ๊กเพิ่งเอามาเองอ่ะ
น่า ยังไม่เคยเล่นซะด้วยสิ
ยังไม่เคยเห็นกล้องเลยอะ
แล้วเคยได้ยินชื่อวันนี้
อันนี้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 คิดว่าทุกคนรู้จักนะคะ มิล
อ่ะ
อ่
มิเลเนียม
มิเลเนียมเบรก
เบรกให้ทายชื่อภาษาไทยแล้วกัน
า
ก็คือดับดับดับเงิน
ดาบทอง
ดาบสองพันเล่ม
ดาบ
ใบ
ร้านดาบเล่ม
ใบมีดสหัสวรรษ
โอ้โห
ใบมีดสร้างสวรรค์
อ่านมิลเลนเนียมเบรกเฉยเลย
มิเลเนียมเบรก
ดาบ Gen Y
ไอ้เหี้ยพูดมาตายเลยนะ
ดาบ Gen Y
ดาบดาบเจน
ดาบสหัส
มิ
วาย
วรรษ
นปุ๊บโอเค
เออ
Millennium Blade
ไอ้เหี้ยพูดมาตายเอากูมาฆ่า
อ่ะต่อไป
ดาบ Gen Y มิเลเนียมไงยุคมิเลเนียม
อ่ะต่อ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 ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อไป
อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
อ่าต่อมา
ชั้นของฉัน
My Shelfie
ไม่เชลบี้
พี่มือผมไปก่อน
งงงง
ชั้นของฉันน่ะ
ฉันของฉันนะไม่เชลบี้ไง
ฉันของฉัน
โอ๊ตพี่อยากได้มีมไอ้ที่ว่า
แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้ ได้ใส่ซิงซันไปแล้วไง
เออได้คะแนนหนึ่ง
เออกูได้แล้วหนึ่งอัน
เออ
หนึ่งอัน
เออ
เออกูได้สองอันเอง
จากสิบ
สองเหมือนกัน
ก็ได้สองสองสอง
เอามาทำไมเนี่ย
อ่าต่อต่อ
ไม่นั่งงงอ่ะ
ต่อไป
ครับ
กองติด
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 สะกดยังไงอ่ะ
กองกองไหน
กองแบบไหนอะกลองแบบกองตี
กลองตี
กองกอง
กลองแบบกองงาน
กอง
กองกองกองเลยอะนะ
ของกองกัน
กองกอง
อะไรวะ
พายกองก็พายไหม
ติดเหรอ
ติดกันด้วย
กองติด
กองติด
แล้วก็คือมีเสียงเสียงเอาให้
มีเสียงตี
เฮ้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันตอนเนี้ยแม่งมันจะ
สติ๊กสแต็ก
ถูกต้อง
อ้า เฮ้ยตอนนี้กู
โอ้
อ๋อ
สแต็กกอง
สแต็ก
เดี๋ยวตอนนี้หัวผมเป็นแมวหมุนอะมีแมวหมุนอะ
เฮียกองติด
เหลือกี่อัน
อ่ะอ่ะหมดแล้วแต่แถมให้อันหนึ่ง
โอ้โห
อีกคะแนนนะ
ตั๋วขี่
Ticket to Ride เนี่ยเฮ้ยพี่ตอบแต่ผมตอบ
ไม่ไม่รู้อยู่แล้วก็ตั๋วมัน ticket ถูกแล้วป่ะ
ผมแบบอ่ะ
Ticket to Ride
อ้า
เสียดาย
ได้เท่าไหร่ หนึ่ง
เอ๊ะ
ได้สองถ้าเมื่อกี้ขโมยได้
ไหนสรุปคะแนนสรุปคะแนนพี่แอนเท่าไหร่คะ
สองปะ
สามป่ะ
ผมไม่รู้
ไม่รู้ตอบได้กันคนละกี่
หนึ่ง
ผมน่าจะสาม
เอสเออประมาณนั้น
อ้าวมันหายไปไหนข้อหนึ่ง
สามสี่
ไม่มันมี
เมื่อกี้
Millennium Blade หายไป
อ่า
เอ
ไม่ได้
ไม่เมื่อกี้
อ
ไม่ได้เสียหาย
พี่บิ๊กเมื่อกี้พี่บิ๊กตบแต่ผมตอบคนละครึ่งได้ไหม
เฮ้ยมึงโกงอ่ะถ้าอย่างงั้นกูก็ได้ดิกูก็รู้ทุกคนรู้หมดแล้วตัว
เออทุกคนก็รู้ว่า Ticket to Ride อะไป
เออ
เราเราจะปิดกล้องยังไงจะปิดกล้อง
โอเค ปิดกล้อง
เออเราจะปิดเราจะปิด อีพีนี้ด้วยไง
แล้วปิดกล้องก็ก็กด ออฟ